ใครบอกมึงวะว่าการที่เงินเดือนจะขึ้นเนี่ยต้องขยันอย่างเดียว เจ้านายมึงนู่นกลับบ้านไปเนี่ย5 โมงเย็นแล้ว มึงยังนั่งทำงานอยู่3-4 ทุ่มโดยที่ไม่ได้รายงานอะไรเขาเลย เขาคิดว่ามึงอะทำงานช้านะต้องมาจ่ายโอให้มึงเขาคิดแบบนี้ทั้งที่จริงแล้ว มึงแม่งกำลังสู้เต็มที่เพื่อองค์กร มึงทำงานดีมากๆเลย แต่เจ้านายไม่มีวันเห็นหัวมึง เพราะมึงไม่ได้ report จำไว้นะ การทำงานแล้วไม่รายงานเท่ากับไม่ทำงาน แต่ถ้ามึงนะแม้จะไม่ได้ทำงาน แต่มึงรายงานเนี่ยเขาก็จะรู้สึกว่ามึงทำงาน เพราะหัวหน้ามีหน้าที่เนาะคือควบคุมลูกน้อง เขาไม่ได้มีหน้าที่ไปนั่งว่าเอ้ยวันนี้มึงทำอะไรบ้างเขาไม่ได้มาซักถาม ถ้ามึงไม่รายงานเขาเขาไม่มารับรู้ด้วย มันไม่ใช่หน้าที่ของเขาบางคนคิดว่าเอ้าก็เราทำดีแล้วอะถ้าหัวหน้าไม่เห็นมันก็เรื่องของหัวหน้าใช่ไงก็ถ้ามึงคิดแบบนี้มึงคิดมานานหรือยังอะถ้ามึงคิดมานานแล้วไม่ต้องแปลกใจนะว่าทำไมเงินเดือนมึงไม่ขึ้น เพราะฉะนั้นวันนี้นะใครที่เคยแบบมีความคิดว่าแบบทำงานแล้วไม่รายงานเนี่ยเดี๋ยวสักวันหนึ่งเจ้านายก็เห็นเองเนี่ยลองคอมเมนต์มาบอกหน่อยอยากรู้ว่ามันจะมีสักกี่คนเนี่ยที่แบบทำแล้วไม่รายงานแล้วเจ้านายเห็นกูบอกเลยนะ มีแต่มันน้อยมาก แต่กูก็เชื่อแหละว่ามันมีลองคอมเมนต์มาบอกหน่อยประมาณนี้จ้ะ